เพื่อนๆครับทุกครั้งที่เราจะใส่ปุ๋ยถ้าดินเราเป็นกรด ดินมันจะบล็อก การออกฤทธิ์ของปุ๋ยให้ออกฤทธิ์น้อยลงโดยที่ทำให้ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม เริ่มเกิดการ ตกผลึก ไม่ถูกทำละลายด้วยน้ำแบบเต็มรูปแบบคือ 100% มันจะเริ่มตกตะกอนแล้วจับรวมธาตุประกอบตัวอื่นให้ตกตะกอนร่วมด้วยนี่คืออาการของ ที่เรียกว่า ดินมันบล็อกปุ๋ย ก่อนการใส่ปุ๋ยดินอาจจะเป็นกลางอยู่แต่เมื่อเราใส่ปุ๋ยค่า ppm ของปุ๋ยโดยเฉพาะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซึ่งเป็นธาตุหลัก NPK เมื่อมันถูกทำละลายด้วยน้ำมันจะส่งผลให้ดินเป็นกรดโดยธรรมชาติ แล้วไอ้ความเป็นกรดที่ มันเกิดจากธาตุอาหารตัวนี้แหละ มันก็ไปทำให้ดินเนี่ยมาบล็อกธาตุอาหารเพราะฉะนั้นที่เราใส่ปุ๋ยมันไม่ได้ออกฤทธิ์เต็ม 100% มันจะออกฤทธิ์น้อยลงแล้วแต่สภาพดินแต่ละเนื้อดินแต่ละพื้นที่ ถ้าดินเราเป็นกลางอยู่มันก็เป็นกรดไม่มากแต่ถ้าดินเราเป็นกรดอ่อนๆเมื่อเราใส่ปุ๋ยจะยิ่งเป็นกรดมากและส่งผลให้เกิดการบล็อกธาตุอาหารนี่คือเหตุผลว่าทำไมใส่ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยไม่ค่อยได้ผล แล้วเราก็เปลืองตังค์ซื้อใส่สุดท้ายเมื่อมันตกตะกอนมันไม่ถูกทำอะไรด้วยน้ำมันก็เป็นกลายเป็นว่าดินเนี่ย มันดองธาตุอาหารที่เรียกว่าปุ๋ยไม่ให้ออกฤทธิ์ แล้วในการดองธาตุอาหารจากปุ๋ยไม่ให้ออกฤทธิ์เนี่ย เราใส่มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงใส่ไปทุเรียนก็ไม่ได้โตเร็ว ถ้าเป็นทุเรียนเล็กถ้าเป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วลูกก็ไม่ค่อยเบ่งเบ่งก็เบ่งน้อย คือใส่ปุ๋ยอยากให้ลูกเบ่งมันก็ไม่ค่อยเบ่งเพราะดินมันไปดองธาตุอาหาร เพราะนั้นวันนี้ทางแก้นะครับสำหรับทุเรียนเนี่ยให้ใส่ตัวบิ๊กฮัก บิ๊กฮักก็จะเป็นปุ๋ยตัวที่เม็ดสามสีที่ผมไลฟ์ก่อนหน้านี้แหละตัวเนี้ยใส่บวกกันมันจะจบเรื่องดินบล็อก เมื่อเราใส่ปุ๋ยค่า ppm มันทำให้ดินเป็นกรดตัวบิ๊กฮักจะไปปรับ ใส่พร้อมปุ๋ยเมื่อปุ๋ยละลายมันก็ออกฤทธิ์โดยที่ดินไม่บล็อกไม่ดองธาตุอาหารที่เรียกว่าปุ๋ย